ช็อคแฟนบอลโค้ชอ้นลาออกโปลิศเทโรหลังได้กลุ่มทุนใหม่ เฮดโค้ชวัย สี่สิบสี่ ปีทำช็อคแฟนบอลเมื่อตัดสินใจลาออกจากกุนซือมังกรโล่เงินหลังทีมได้กลุ่มทุนใหม่จากกัมพูชาเข้ามา รังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคตัดสินใจลาออกจากกุนซือโปลิศเทโร เอฟซี แบบช็อคแฟนบอลหลังจบเกมไทยลีกนัดล่าสุดที่เปิดบ้านเสมอลำพูนวอริเออร์ สองต่อสอง วันที่ หก พฤศจิกายน มังกรโล่เงินเพิ่งมีข่าวดีเกิดขึ้นเมื่อได้กลุ่มทุนใหม่อย่างพระองค์เจ้านโรดมอมฤทธิวงศ์แห่งกัมพูชาเข้ามาถือหุ้นถึง สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตามล่าสุดกลับมีข่าวร้ายตามมาหลังโค้ชอ้นตัดสินใจลาออกเรียบร้อยได้บอกลานักเตะแล้วหลังจบเกมที่พบกับราชันโคขาว ทั้งนี้โค้ชอ้นก้าวขึ้นมากุมบังเหียนโปลิศเทโร เอฟซี ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ด้วยผลงานอันโดดเด่นคือการพามังกรโล่เงินที่ลงไปเล่นในไทยลีกสอง คัมแบ็กกลับมาโลดแล่นบนลีกสูงสุดของไทยอีกครั้งในระยะเวลาเพียงหนึ่งฤดูกาลเมื่อปี สองพันสิบเก้า ถึงพาทีมผ่านเข้าถึงรอบรองชนะเลิศฟุตบอลถ้วยช้าง เอฟ เอ คัพถึงสองปีติดต่อกัน กรกฏสุดปลื้มโชว์เซฟช่วยกิเลนผยองบุกคว้าชัยเหนือตราด หนึ่งต่อศูนย์ กรกฏพิพัฒน์นัดดาในด่านเมืองทองยูไนเต็ดรับดีใจหลังช่วยทีมคว้าสามแต้มเกมเยือนได้อีกครั้งพร้อมทั้งยก Credit ให้เพื่อนร่วมทีม ควันหลงหลังเกมที่เมืองทองยูไนเต็ดบุกไปลุ้นเหนื่อยในถิ่นตราด เอฟซี ก่อนที่พวกเขาจะเอาตัวรอดมาได้ด้วยชัยชนะสกอร์ หนึ่งต่อศูนย์ เก็บสามแต้มเต็มรั้งอันดับหกของตารางไทยลีกโดยทางด้านกรกฏพิพัฒน์นัดดาผู้รักษาประตูของทัพกิเลนผยองที่เกมนี้มีส่วนสำคัญช่วยเซฟลูกยิงไว้ได้หลายครั้งได้ออกมากล่าวกับชัยชนะเกมล่าสุดว่าชัยชนะในวันนี้เพราะทุกคนช่วยกันครับรวมถึงกองเชียร์ที่มาไกลวันนี้ก็พอใจกับผลงานตัวเองจำไม่ได้ว่าเซฟไปกี่ครั้งแต่ก็ดีใจที่ช่วยทีมได้ครับต้องยก Credit ให้ทุกคนต้องขอบคุณโค้ชที่ให้โอกาสผมขอบคุณพี่ตองที่คอยสอนมาอย่างหนักให้เราพร้อมเล่นได้เต็มที่และช่วยให้ผลการแข่งขันออกมาดี ตอนนี้ก็เริ่มปรับจังหวะกับทีมและปรับกับจังหวะในไทยลีกทำให้ฟอร์มดีขึ้นเรื่อยๆแต่ก็ต้องดูกันไปเกมต่อเกมครับก็จะพยายามทำให้เต็มที่ สำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของเมืองทองยูไนเต็ดจะบุกไปเยือนโปลิศเทโร เอฟซี ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม เวลา สิบแปดนาฬิกา